สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะ ไปเอา ยายาที่ป้านุช กินทุกวันเนาะทุกคนค่ะเป็นคือว่ายาความดันนะคะ เออป้านุชจะมาเล่าให้ฟังเนาะ เออป้านุชเป็นความดันสูงนะคะทุกคน เป็นความดันสูงแล้วไขมันในเส้นเลือดนะอืม ป้านุชก็ได้มียาเอามาจากเมืองไทยนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าต้องเอามากินทุกวันนะคะทุกคน อืมตอนนี้ ตอนที่ป้านุชไป ไปเมืองไทยอ่ะป้านุชไม่ได้เอากลับไปนะคะ แต่ว่าป้านุชก็ได้ไปเอาจากหมอใหม่เนาะ เออตอนนี้ มันก็เหลือเยอะนะคะทุกคนค่ะเนี่ยเหลือเยอะเลยนะ ก็เหลือประมาณสัก กินได้สักสองเดือนเนาะเนี่ยก็จะได้ประมาณนั้นนะ คราวนี้ป้านุชก็จะเอายาตัวนี้มันหมดอายุไงทุกคน ยาความดันสูงหรือว่าไขมันในเส้นเลือดด้วยนะ ป้านุชจะเอาไปคืนนะคะทุกคนจ๋าจะเอาไปให้เอ่อ หมอที่สวีเดนเนาะอืมเก็บไว้นะเราจะไม่ทิ้งนะคะทุกคนจ๋าอันนี้คือทุกคนต้องต้องรู้ไว้นะคะทุกคนค่ะ เราอย่าไปทิ้งยานะคะทุกคนคืออย่าไปทิ้งขยะนะคะเราต้องเอาไปให้หมอคลินิกหรือว่าหมอ ทันตแพทย์หรือว่าหมอโรงพยาบาลนะคะทุกคนเราต้องให้เขาเก็บรักษาไว้นะคะ เพื่อเขาจะเอาไปดูว่า เก็บทิ้งนั่นแหละ คือหมายความว่าเขาไม่ได้เอาไปขายนะคะทุกคนคือว่าเอาไปทิ้งนั่นแหละแต่ว่าเขามีที่ทิ้งของเขาเนอะอืมเขามีที่เก็บทิ้งของเขา ที่นี่จะไม่ทิ้งเรี่ยราดนะคะทุกคนค่ะ ยาความดันหรือว่ายาอะไรก็ช่างนะถ้าเรากินไม่หมดเนาะ <coughs> ขอไป ถ้าเรากินไม่หมดเราก็ต้องเอาไปคืน ที่หมอเมืองไทยก็เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเออที่หมอเมืองไทยก็เหมือนกันเนาะ เขาก็ไปคืนเหมือนกันนะทุกคนคือว่ายาหมดอายุไงทุกคนค่ะ อันนี้เป็นเป็นยาหมดอายุไง ถ้าจะกินได้ก็ประมาณสองเดือนก็ เนี่ยประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาหมดอายุแล้วไงมันพศยี่สิบเอ็ดเนาะ มันหมดอายุไปป้านุชไม่กินนะ ป้านุชก็ได้เอายามาจากเมืองไทยใหม่คือว่า อันนี้ต้องทิ้งไปเลยเพราะว่าหมดอายุทุกคนค่ะต้องรู้ไว้เลยนะคะอย่าไปกินนะคะเพราะว่าป้านุชกินแล้วลองกินแล้วไม่ดีนะคะทุกคน เออกินยาหมดอายุไม่ดีนะคะเหมือนกับหูดับทุกคนปวดคอปวด ปวดทุก แถบหนึ่งอะทุกคนเหมือนจะเป็นอัมพาตเลยนะเอออย่าไปกินนะคะยาหมดอายุเนาะเราต้องหยุดนะ คือว่าเราต้องกินยาใหม่อย่าไปเสียดายยานะคะ ทุกคนค่ะ อืม เดี๋ยวป้านุชก็จะเอายาตัวเนี้ย เอ่อ ไปให้คลินิกนะคะ ทุกคนดูแลเนาะ เขาก็จะเก็บไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะไปคลินิกเลยนะ อ่า ไปถึงนู่นป้านุชไม่รู้จะทำ เอ่อ คลิปได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่า ก็กลัวเขาจะว่าเอาไง อ่า ป้านุชก็จะทำได้แค่ที่ ป้านุชอยู่ ที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเอายาไปให้คลินิกดูแล เราอย่าไปทิ้งขยะนะคะ ทุกคน อย่า อย่าทุกอย่างเนาะ อย่าไปทิ้งขยะนะคะ คือขยะนี้เขาไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ปลา เขาต้องไปทำ ไปบดไปปั่นอะไรของเขาอะทุกคนค่ะ เออ เดี๋ยวปลา เดี๋ยวอาหารหมูอะไรก็ช่าง เขาก็ต้องไปทำของเขาเนาะ เดี๋ยวปลาหมูอันตรายหรืออะไรประมาณนั้นแหละ ป้านุชคิดว่านะ อืม เอาไปไม่ได้นะ เราต้องเอาไปให้ คลินิก หรือว่าโรงพยาบาลเนาะทุกคน เอาคืนเขา ถ้าบ้านเราก็คืนอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลนะทุกคน อ่า เดี๋ยวป้าก็ จะเอาไปทิ้งเลยนะคะ ทุกคน เอาไปให้อ่าคลินิกเนาะ ฝากที่คลินิกเขาเก็บไว้นะ ทุกคนจ๋า เพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ป้านุชก็จะมาถึง คลินิกแล้วนะคะ ทุกคน เพื่อจะเอายาไปคืนนะคะ อ่า เดี๋ยวป้านุชก็จะเข้าไปข้างในแต่ไม่รู้ว่า จะทำคลิปได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวป้านุชจะถ่ายข้างนอกก็ได้นะทุกคน ตามนี้ก็ถึงแล้วนะคะ
ตอนจ๊ะ
ทุกคน ป้านุชก็จะถ่ายข้างนอกเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ก็ open นะ โอเค you can go.